สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาลสามทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูกัญญ์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายนะคะ ใบงานใบนี้นะคะคำสั่งก็คือให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม พร้อมทั้งพับการ์ดสวัสดีปีใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆจะเห็นในรูปก็คือรูปอะไรคะ อ่า รูปเสือนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าปีหน้าเนาะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีเสือนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ก็คือให้เด็กๆระบายสีภาพนะคะ ก่อน เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆ เหมือนที่ครูกัญญ์เคยสอนก็คือให้หนูระบายตรงขอบรูปภาพก่อนนะคะ เน้นขอบก่อน หลังจากที่เราเน้นขอบเสร็จแล้วเราถึงจะระบายสีข้างในรูปนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้หนูระบายสีออกนอกขอบนั่นเองนะคะ สิงโตของครูกัญญ์นะคะ ลายครูกัญญ์เอาสีเหลืองนะคะ ส่วนตัวครูกัญญ์คิดว่าครูกัญญ์จะเอาสีส้มนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายพร้อมกันเลยนะคะเวลาหนูเหลาสีนะคะ หนูควรที่จะเตรียมกบเหลาไว้ใกล้มือนะคะ แล้วก็ควรที่จะมีภาชนะในการใส่เศษของสีไม้ของหนูนะคะ เนื่องจากหนูใช้สีไม้เนาะในการระบาย ก็คือน่าจะหา อ่าภาชนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วพลาสติกหรือถ้วยที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เอามาไว้ใกล้ๆเพื่อที่หนูนะคะ จะได้เหลาเนาะ เหลาสีไว้ในภาชนะนั้นเพื่อที่ป้องกันไม่ทำให้สกปรกเลอะเทอะตอนขณะที่หนูระบายสีนะคะ เหมือนของครูก้านครูกันนะคะ เตรียมถ้วยนะลูกมาไว้ใกล้นะคะ ในการที่จะเหลานะคะ ส่วนตัวหนังสือนะคะ เหมือนที่คุณครูเคยบอกนะคะว่าพยัญชนะหนึ่งตัวเท่ากับหนึ่งสีนะคะ เหมือนกับที่คุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยนะคะ หนูไม่จำเป็นที่จะต้องระบายสีเหมือนคุณครูกันนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตามอิสระของหนูเลยนะลูก แต่ก็พยายามนะคะ ไม่ให้สีออกนอกกรอบนั่นเองนะคะส่วนด้านในนะคะ ก็คือให้เด็กๆเขียนคำอวยพรให้เพื่อนๆหรือให้ผู้ปกครองก็ได้นะคะ ของคุณครูกัญญ์เขียนว่าสวัสดีปีใหม่นักเรียนชั้นอนุบาลสามทุกคน ขอให้หนูๆมีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดปี สองพันห้าร้อย ข้างในการ์ดนี้นะคะ ก็คือแล้วแต่หนูๆเลยนะคะ ว่าอยากจะอวยพรให้ใครแล้วก็เขียนลงไปนะคะ เทคนิคการพับให้หนูพับกระดาษครึ่งหนึ่งก่อนเหมือนตัวอย่างที่คุณครูกันนะคะ หลังจากนั้นเปิดขึ้นมานะคะ หลังจากที่เปิดขึ้นมาแล้วก็ให้หนูดูนะคะ มันจะมีขอบ ตรงรูปเสือตรงที่ระหว่างตรงกลางที่คุณครูเอามือชี้เนี่ยลูก ให้หนูนะคะ พับ เหมือนตัวอย่างในคลิปเลยนะคะ พับให้เสือประกบกันแบบนี้นะลูก อีกรอบหนึ่งนะคะ หนูจะเห็นขอบนะคะ พับตรงกลางก่อน เอาระหว่างสองข้างนะคะ ให้กระดาษมันเท่ากันนะลูก หลังจากที่หนูพับได้ตรงกลางเสร็จแล้วนะคะ ให้หนูเปิดขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะ ให้หนูดูตรงจุดระหว่างกลางใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีตรงขอบเหมือนที่ครูอธิบายตอนที่หนูมารับใบงานนะคะ หลังจากนั้นก็ให้หนูพับตรงขอบตรงเสือนี่นะคะลูก เหมือนตัวอย่างเลยนะคะ อันนี้ผู้ปกครองนะคะ สามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ หลังจากที่ได้พับเสร็จแล้วนะลูก อ่า หนูดูนะคะ พับให้ตรงนะคะ แล้วก็ใช้มือในการกดนะคะ ให้มันตรงกับขอบตรงที่การ์ดเลยนะคะ ตรงสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นนะคะ ให้หนูแกะออก หลังจากที่หนูแกะออกเสร็จแล้วนะคะ ให้หนูบีบนะลูก บีบตามขอบนะคะ เดี๋ยวหนูจะดูนะคะ เหมือนในคลิปเลยจะตรงกับขอบนะคะ หลังจากนั้นก็ให้หนูพับนะคะ เอาหน้าเสือฝั่ง ฝั่งไหนคะ อ่า ฝั่งซ้ายมือนะคะ มาประกบกับฝั่งขวามือนะคะ อีกรอบนึงนะคะ เอาฝั่งซ้ายมือนะคะ มาประกบกับฝั่งขวามือนะคะ แล้วหนูก็จะได้การ์ดนะคะ สวัสดีปีใหม่ ปีเสือนั่นเองนะคะ หนูสามารถทำได้ไหมลูก อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกอีกรอบหนึ่งนะคะ การทำก็คือ ให้หนูพับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มา หลังจากนั้นนะคะ หนูก็จะได้การ์ดนะคะ เหมือนกับตัวอย่างเลยนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ พับตรงกลางของกระดาษก่อนนะคะ เอาด้านซ้ายมือนะคะ มาประกบขวามือนะลูก หลังจากนั้นนะคะ ให้หนูพับตามขอบสี่เหลี่ยมในการ์ดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นหนูก็จะเอาฝั่งซ้ายมือนะคะ มาประกบกับฝั่งขวามือ หนูก็จะได้การ์ดดังตัวอย่างของครูครูกัญในคลิปแล้วนะคะ หลังจากนั้นหนูสามารถตกแต่งการ์ดเพิ่มเติมได้เหมือนของครูกัญครูกัญก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ถ้าหนูทำใบงานชิ้นนี้เสร็จแล้วนะคะ สามารถนะคะ อัดคลิปตอนหนูทำหรือถ่ายรูปมาอวดคุณครูในกลุ่มไลน์ห้องเรียนเราได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าใบงานต่อไปได้เลยนะคะ อ่า ส่วนใครนะคะที่ไม่เข้าใจหรือพับไม่ได้สามารถนะลูก วิดีโอคอลหรือทักคุณครูส่วนตัวมาได้นะคะ แต่ถ้าคุณครูไม่ว่างคุณครูจะแจ้งอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่หนูสามารถเรียนออนไลน์กับคุณครูได้นะคะ ตามตารางเรียนของเรา แล้วพบกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
怕乌龟起，怕空欢喜，怕来的不是你，怕没有奇迹。